ครับตามเพื่อนมา เอาโอเค เดี๋ยวพาทำนี่ก่อน อ่า liveworksheet นะครับ ครูจะมีลิงก์ให้พวกเราไป อ่า สมมุติส่งลิงก์ให้ ลองทำตามด้วยเลยก็ได้นะ สมมุติครูส่งลิงก์ให้ปุ๊บ นะครับ อันนี้คือใบงานที่ สองจุดหนึ่ง ของพระพุทธศาสนา อ่า พอครูส่งลิงก์ให้ สมมุติครูกดเข้าลิงก์เข้าไป เข้าไปทำงานปุ๊บ เนี่ยงานมันก็จะมีช่อง ครูทำเป็นช่องให้อย่างเงี้ย เติม พวกเราสามารถพิมพ์คำตอบ พิมพ์ชื่อจากใบงานของเราได้ทันที อ่า พิมพ์คำตอบพิมพ์ชื่อจากใบงานของเราได้ทันที เสร็จปุ๊บ ก็จะมีใส่ให้ชั้นเลขที่อะไรพวกนี้นะครับ อ่า สมมุติ สมมุติครูพิมพ์คำตอบไปก่อน หนึ่ง หนึ่ง อันนี้หนึ่ง หนึ่ง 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 อ่ะ งานครูทำไว้นะ หนึ่ง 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 อ่ะ สมมุติทำเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้วนะครับ กด finish นะครับ กด finish กด finish เสร็จปุ๊บ เขาจะถามว่าเราจะเช็คคำตอบอีกทีนึงไหม เช็ค my answer นะครับ เราจะเช็คคำตอบใบงานแบบฝึกหัดเราอีกทีนึงไหม หรือไม่เช็คนะครับ ถ้าไม่เช็ค ถ้าไม่เช็คก็เป็นการส่งเลยครับ ส่งทีนี้เขาถามว่า อีเมล อ่า for name อ่า เขาจะมี เขาจะมีช่องให้ ให้กรอกโค้ดอันนี้นะครับ enter your full name อันนี้คือชื่อเรา ใส่เป็นชื่อเรานะครับ สมมุติครูใส่ไป ครูชื่อพานุพันธ์นะครับ ครูใส่ไป นายพานุพันธ์ แคดอน อ่ะ อันนี้ชื่อครู กรุ๊ป กรุ๊ปคือห้อง ชั้นเลขที่เรา อ่ะ ครูบอก ครู อย่างเราอยู่ สมมุติ มสอง ทับ ร้อย เลขที่ สองร้อย อ่ะ อันนี้สมมุติเป็นพวกเรานะครับ เป็นเรานะ school subject อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ ขีดก็ได้ พอรู้อยู่แล้วเป็นโรงเรียนโชคชัยสามัคคี หรือใครจะใส่ก็ได้ ชส จบ นะครับ ส่วนตัวนี้โค้ดตัวนี้นะครับ โค้ดตัวนี้ครูต้องเอาให้ เดี๋ยวครูยังไม่ได้เอาอยู่ไหนวะ อ่า ให้เขาโอเค โค้ด ทีนี้โค้ดมันจะพิมพ์ยาก มันเป็นโค้ดอัตโนมัติ ครูไม่ชอบอันนี้ตรงมันต้องมีโค้ดแหละ ครูว่ามันจะวุ่นวายตอนส่ง คือเมาส์ครูมันไม่ดีนะครับ อ่า คัดลอก ทีนี้ครูจะส่งไปในแชทห้องเราเหมือนเดิม โค้ด สมมุตินะ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ครูก๊อปโค้ดมาแล้วใช่ไหมเอากลับไปใบงาน พอกรอกข้อมูลตามนี้เนาะ ชื่อเราชั้นเลขที่โรงเรียนอะไร ก็ก๊อปโค้ดที่ครูส่งไปให้ในในแชทไลน์กลุ่มเรานะครับ กลุ่มเราเนี่ย อ่า ใส่โค้ดเสร็จแล้วกดส่ง มันก็จะบอกว่า you answer อ่า have been sent to you teacher good luck อ่า แสดงว่าอันนี้ถูกต้องได้ละ ส่งไป ทีนี้ครูในฐานะครูเนี่ย ครูก็จะเข้ามาตรวจงานเราได้นะครับ ครูอาจจะเข้ามาดูใน my worksheet นะครับ เดี๋ยว refresh ก่อนหน้า home อ่ามาละ แจ้งเตือน นี่นะครับ ใบงานที่ สองจุดหนึ่ง วันที่ สิบสอง เห็นไหมมันจะขึ้นชัดเจน สิบสอง ส่งเวลาไหน อ่ากูอ่าน แล้วแล้วชื่อที่คนที่ส่งมาคือใคร นายพานุพันธ์แขดอนมสองทับร้อยเลขที่สองร้อยครูก็จะเข้ามานะครับ แล้วก็จะมาเช็คคำตอบพวกเราได้ พวกเราตอบอะไรไปบ้างอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างเงี้ยหนึ่ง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 ที่เราตอบไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือเราไม่ต้องไปก๊อปข้อความ ไม่ต้องไปนั่งเขียนโจทย์ ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันจะง่ายครูตรงไหนรู้ไหม คือถ้าเป็น Google Form เนี่ย ตอนหลังบางทีครูไม่สามารถไปนั่งพิมพ์ฟอร์มทุกใบงานไหว ครูอาจจะทำเป็นการส่งส่งเป็นไฟล์ไฟล์ใบงานแบบเนี้ย ให้พวกเราไปไปทำแล้วก็ส่งมานะครับ แต่ถ้าเป็น Live Worksheet เนี่ย คือพวกแกสามารถพิมพ์เอามือถือเนี่ย พิมพ์จากในใบงานได้เลย ทีนี้ใครที่แบบเดี๋ยวหลังจบคาบนี้นะครับ หลังจบคาบนี้ลองทำ ถ้าไม่เข้าใจก็ค่อยทักมาถามครูหรือโทรมาถามได้นะครับ อันนี้คือสาธิต ส่วนคลิปวิธีที่พาทำใบงานเนี่ย เดี๋ยวอัพลงสอนเราเสร็จแล้วครูก็จะอัพลงช่องครูเลยนะครับ ซึ่งสามารถดูย้อนหลังได้ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คือพาทำก่อน โอเคครับ